ตอนนี้ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ทำกาแฟพ่อกับแม่กินค่ะ
ลองดูเนาะ นี่ครั้งที่สองแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ แล้วหนูต้องบดกาแฟก่อนใช่ไหมคะ เมื่อกี้ก็ลืมบดให้ดู ทำอะไรเนี่ยเขาเรียกทำอะไร จะแต้มคล้ายๆจะแต้ม กดลงไปให้เพื่อให้อะไรคะ
เพื่อให้
กาแฟเข้มข้น
ค่ะ
ค่ะ กดลงไปเลย โอเค
เรียบร้อยค่ะ ขอล้างมือเลอะ
เอาทำยังไงต่อ
ได้
ได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้
แน่นไหม
โอเค รู้มันอยู่ไหน
ก็แม่บอกให้เข้าข้างๆก่อน มันใช่ไหมว้า โอเค มันไม่แน่นลูก ต้องบิดให้สุดทางนี้ก่อน เออ ไม่สุด ไม่สุด เออ โอเคมา น่าจะได้ละ แล้วทำไง
เอาแก้วอันนี้
แก้มา
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ นับ
1 2 3
กาแฟยังไม่ลงเลย หนึ่ง เอาใหม่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
พอละค่ะ น่าจะพอได้ละ
12
ถ้าเยอะเกินไปกาแฟจะไม่เข้มข้นเนาะ วันนี้เราจะชงง่ายๆ ก็แค่ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ เพราะว่าพ่อไม่ชอบ
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาก่อนนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลทรายแดงก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือน้ำกาแฟมันกำลัง
ต้องเอาช้อนอีก
ร้อนนะคะ ช้อนนี้ใหญ่ไปไหมคะ มันเกินช็อตหนู ทำไงต่อคะ ทำไงต่อ
ใส่น้ำตาลค่ะ
กี่ช้อนคะ
2 ช้อนค่ะ
2ช้อน
แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ ได้แล้วยัง น้ำตาลละลายหมดแล้วยังคะ
ได้แล้วค่ะ
อ้าว
แล้วก็เทลงไปค่ะ
จ้า
ต่อไปก็ใส่นม
เอานมโรงเรียนเลยก็ได้อะพอละค่ะ พอละค่ะ ใส่เยอะ โอ้โห จกจก
แล้วคนค่ะ
ใส่เยอะมันจืดค่ะลูก
มีประโยชน์ดีค่ะ
โอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันไหนขอดูหน่อย โอ้โห หน้าตาผ่านนะคะ กาแฟเย็นที่ไม่มัน เดี๋ยวขอคนถ่ายชิมก่อน
ให้
ผ่านเลย
เดี๋ยวไปให้ ชิมเลย
ลองชิมเลยค่ะ ลูกสาวชงให้ ใช้ได้ไหม โอเคเลย ยัมมี่ ยัมมี่